ความรัก 5 แบบที่คู่ควรสำหรับคุณ ข้อ 1 คุณคู่ควรกับความรักที่สม่ำเสมอ ความรักที่สม่ำเสมอนะคะ หมายความว่าเมื่อคุณมีแฟนแล้วเนี่ย แฟนของคุณเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลาย เป็นคนที่สม่ำเสมอ เขาทำกับคุณยังไงตั้งแต่จีบกับคุณครั้งแรกแบบนั้น เขาก็ยังคงทำอยู่นะคะ อย่างเช่น เขาเคยเปิดประตูรถให้คุณนะคะ เขาก็ยังคงแบบนั้น ไม่เคยเปลี่ยนเลย เขาเคยมาหาคุณทุกอาทิตย์ โทรมาหาคุณทุกวัน ส่งข้อความหาคุณ เขาก็ทำแบบนั้น ผู้ชายหรือว่าผู้หญิงที่เสมอต้นเสมอปลายในความรักเนี่ย ทำให้เราเนี่ยมีความสุขในความรักมากๆ ดังนั้นแล้วความรักที่เสมอต้นเสมอปลายเนี่ยจึงเป็นความรักที่คู่ควรที่จะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขค่ะ ข้อ 2 คุณคู่ควรกับความรักที่เลือกคุณทุกวัน ความรักที่เลือกคุณทุกวันเนี่ยหมายความว่าคนที่รักคุณนะคะ เขารักคุณทุกวัน เขาเลือกคุณทุกวัน ไม่ใช่ ผ่านไปนานเข้าหลายๆเดือนเข้าเนี่ยแบบก็ไปมีคนอื่น ไปเลือกคนอื่นใช่ไหมคะ คนที่เลือกคุณทุกวัน เห็นคุณเป็นคนที่ดีที่สุดทุกๆวันเนี่ยเป็นคนที่รักคุณมากๆเลยนะคะ ดังนั้นแล้วถ้าเกิดว่าหนุ่มๆสาวๆเนี่ยอยากจะมีความรักคุณต้องเลือกคนที่เขารักคุณทุกวัน รักคุณทุกนาที รักคุณทุกวินาทีนั่นเอง และความรักที่คู่ควรสำหรับคุณเนี่ยจะเป็นความรักที่ทำให้คุณมีพลังมีความสุขมากๆเลย ดังนั้นแล้วนะคะ อยากจะมีความรักต้องเลือกคนที่เขาเลือกคุณทุกๆวัน คุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ข้อ 3 คุณคู่ควรกับความรักที่แน่นอน ความรักที่แน่นอนเนี่ยเป็นความรักที่มั่นคงมากๆเลยนะคะ คุณเนี่ยจะสามารถสัมผัสรับรู้ได้ว่าคุณคบกับคนคนนี้แล้ว คนคนนี้เป็นคนที่รักจริงใจ เป็นคนที่รักมั่นคงนั่นเอง เป็นคนที่รักแล้วเนี่ยรักแน่นแฟ้นแล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนนั่นเอง ความรักที่แน่นอนนะคะ จะทำให้เรารู้สึกว่าความรักครั้งนี้เป็นความรักที่นุ่มนวลแล้วก็อ่อนโยนมากๆเลยนะคะ คุณจะสามารถสัมผัสรับรู้ได้ คนเรานะคะต้องคู่ควรกับความรักที่ดีที่สุด ความรักที่มั่นคงแล้วก็แน่นอนที่สุด ผู้หญิงผู้ชายที่คบกับคุณแล้วรักคุณจริงใจ หัวใจของเขาเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนเลย เมื่อคุณเลือกคนคนนี้เป็นแฟนนะคะ คุณจะมีความสุขมากๆเลยค่ะ ข้อ 4 คุณคู่ควรกับความรักที่เห็นคุณเป็นคนที่ดีที่สุดนะคะ เรานะคะต่างก็เลือกแฟนที่เราชอบใช่ไหมคะ แฟนที่แบบตรงสเปคเรา แฟนที่ตรงใจเราใช่ไหมคะ แล้วคนที่เราเลือกเนี่ยเห็นเราเนี่ยเป็นคนที่ดีที่สุด เป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา ไม่มีใครอีกแล้วนะคะ ที่จะสำคัญมากกว่าคุณ ถึงแม้ว่าเขาจะพบเจอคนที่หล่อกว่า สวยกว่า แต่คุณยังคงเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเขานั่นเอง เวลาที่เขาพบคุณเนี่ยคุณอยู่ในช่วงเหตุการณ์ที่คุณอาจจะแบบเจอวิกฤตแย่ๆ เจอเรื่องราวแย่ๆ แต่เขานะคะก็ยังคง เลือกคุณยังคงแบบว่าเห็นคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขานั่นเอง ดังนั้นแล้วความรักในรูปแบบนี้จึงเป็นความรักที่คู่ควรสำหรับคุณมากที่สุดค่ะ ข้อ 5 คุณคู่ควรกับความรักที่สงบสุข ความรักที่สงบสุขนะคะ จะเป็นความรักที่สนุกสนานร่าเริงมากๆ คุณคบกับใครแล้ว คุณคบกับผู้ชายหรือว่าผู้หญิงคนไหนเนี่ย คุณมีความ peaceful ในใจมากๆ คุณมีความสงบสุขมากๆเลยนะคะ คุณสองคนมีความสนุกสนาน enjoy ชีวิตร่วมกันนะคะ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนนะคะ คุณสองคนเนี่ยยังคงรักมั่นคง ไม่เสื่อมคลาย แล้วก็ทำกิจกรรมอะไรก็แบบว่าสนุกสนานร่าเริงด้วยกัน ตื่นเต้นไปด้วยกันนะคะ จึงเป็นความรักที่คู่ควรอีกรูปแบบหนึ่งที่หนุ่มๆสาวๆนะคะ ควรที่จะเลือกความรักในรูปแบบนี้นะคะ และนี่ก็คือความรัก 5 รูปแบบนะคะที่คู่ควรสำหรับคุณ ถ้าเกิดว่าหนุ่มๆสาวๆเนี่ย มีแฟนแล้วก็แฟนของคุณมีทั้ง 5 รูปแบบนี้คุณเป็นคนที่โชคดีที่สุดนะคะ ลองเช็คนะคะว่ามีตาม5รูปแบบที่ครูนุชพูดมาหรือเปล่านะคะ ด้วยรักจากครูนุชค่ะ